เตรียมตัวพบกับความสนุกในช่องนี้ไปกันเลย
อ๋อที่ไหนเนี่ย ที่ไหนเนี่ย
โอ๊ย
เฮ้ย
ขาดเลย
ที่ไหนเนี่ย
โอ๊ยที่ไหนเนี่ย
เฮ้ยแล้วเรามานอนในนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่อ่ะเมื่อวานฉันน่ะนอนอยู่บนเตียงนอนนะเนี่ย
เฮ้ยกล่องอะไรอ่ะ
โฟมหนึ่งวันแสดงว่าเราต้องเอาตัวรอดใช่ไหม
นี่ค่ะหันนี่กล้องนะนี่หันไปนะเราจะมีไอ้นี่
มันคือโถส้วม
และเอิ่มอะไรวะไม่รู้อะไร
น่ะทีนี้
เฮ้ยผักบุ้งค่ะทุกคนเดี๋ยวเราจะไปเก็บผักบุ้งกันค่ะ
เราก็ต้องไปหาอาหารกันเลยนะคะทุกคน นอกจากนี้เนี่ยรองเท้าพวกเราสองคนนี้ยังหายด้วยนะทุกคน เฮ้ยคนเขาอยู่นะเขาอยู่ แก้มนะคะก็เอาตัวรอดในการมาเก็บผักบุ้งค่ะ
เนี่ยค่ะ
แล้วแก้มก็ได้ผักบุ้งมานะคะแล้วเราต้องไปเอาอะไรอีกอ่ะเราต้องไปล่าสัตว์
ดอกไม้เข็ม
เราก็จะรอให้แก้มนะคะไปหาอาหารมาเลยค่ะแล้วก็รอที่บ้านของเรานะคะก็ทำภารกิจต่อ ภารกิจไปเลยเอาเสบียงมา ไหนเรามาดูกันนะคะว่าแก้มเนี่ยได้อะไรกลับมาบ้าง
ดอกเข็มแล้วก็
นอกจากจะมีดอกเข็มเนี่ยมันเหมือนน้ำตาลเลย
ตำลึงค่ะเดี๋ยวเราไปเอาตำลึงกัน
ทำลึง อุ๊ยได้มาแล้ว แล้วก็ใส่ในถุงช้อปปิ้งของเราเลยนะคะทุกคน
อืมเดี๋ยวเรามานั่งดูพี่นั่งฝั่งนู้นก็ได้เราไปหา
อ่ะได้อะไรมาบ้าง
item กันค่ะ
โอเคเราจะไปเอา item แก้มนะคะก็จะพาเราไปหา item ค่ะ ได้หมอนแล้ว
นี่หมอนใช้นะคะเราก็จะมาไว้ที่นอนเรานะคะ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้า
ทำอะไรมากเลยค่ะทุกคนก็แค่รอให้เขานะคะไปเอาชิ้นมีเดียมมาอย่างเดียวเลยเขาได้มีเดียมแล้ว อุ้ยแก้มได้มีเดียมแล้วดูเลย ต่อไปนี้นะคะเราก็ไม่ต้องนอนบนพื้นแล้วค่ะเพราะเรามี item เราก็มีโถส้วมด้วย
ไม่ใช่
เอาแล้วก็หม้อนะคะหม้อหม้อทำข้าวของเรา
นั่งเลยนั่งที่นี่นั่ง มาค่ะอันนี้อะไรวะ
เราก็ใช้หม้อตั้งเลยนะคะทุกคนแล้วก็ผักเราก็ใช้
ก็ใส่
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
หม้อตั้ง แต่ว่าแก้มบอกว่าเมนูนี้เสี่ยงมากเลยค่ะ
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสาย
ใช่ ถามว่าทำไมถึงไม่ล้างนะคะไม่ต้องล้างเลยค่ะเพราะว่า
มันมันเปาะสารพิษ
มันคือปลอดสารพิษแล้วก็ธรรมชาตินั่นเองค่ะทุกคนถ้าเราอยากให้มันธรรมชาติเราไม่ต้องล้างนะคะ
ต่อไป ใช้ใส่
เมนูนี้นะคะเรียกว่าเมนู
ที่หาได้จากป่าเลย
โกโคโร ก็คือเมนู
ที่หา
หาตามป่าได้นะคะทุกคน แล้วก็แก้มนะคะก็จะใส่ตำลึงลงไปในหม้อทิพย์ของเราโอ
ไปนะคะเราจะใช้เป็นเชื้อเพลิงอันนี้นะ
้ นั่นก็คือเหมือนมันหม้อชาบูเลยค่ะ หม่าล่าข้างหนึ่งแล้วก็น้ำซุปใสข้างหนึ่งใช่ แล้วก็จะมัดแบบนี้นะ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
นี่ก็คือวัตถุดิบของเราทั้งหมดนะคะ
รักเธอคนนี้ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสาย
เราก็จะ มา นี่จ้ะ
เราก็จะได้แล้วนะคะ หม้อที่มีทั้งหมดสองน้ำค่ะ หม้อหนึ่งคือหม่าล่าค่ะอีกหม้อหนึ่งก็คือน้ำใส โอ้โห
ตะเกียบ
วัตถุดิบของเราคือน่ากินมากเลยค่ะ
เราลืมจะ ตะเกียบของพวกเราใช้แบบ
นอกจากนี้เนี่ยเรายังมีตะเกียบด้วยคือ the best มาก ตะเกียบของเรานะคะ สามารถกินได้นั่นเอง
อย่า
ก็คือก้านลำต้นนะคะ ทุกคนนี่ค่ะ ก็มีทั้งหมดสองก้านเลยค่ะทุกคน
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน
นี่นะนี่นะคะ
นะคะ
แล้วก็มีที่อบด้วยค่ะทุกคนก็คือที่อบผัก
เม็ดหนึ่ง
อ๋อ
ล้อเล่นมากช่วยเก็บ
โอเค
ช่วยเก็บกันด้วยค่ะ ช่วยเก็บ โอ้ยายน้องมาแล้วไปแล้วนะ
มาเลยเดี๋ยวเรามาดูกันว่าเราจะกินอะไรก่อนแรกเลยนะคะทุกคน
นี่ค่ะ ผักบุ้งค่ะ
ผัก
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสาย
นี่นี่ไม่หล่นไม่หล่น
ผลตอนนี้นะคะภารกิจของเราก็เสร็จหมดแล้วค่ะ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นอาหารวัตถุดิบเครื่องนอนนะคะ แล้วก็ item medium rare ของเราค่ะ แล้วก็อย่างสุดท้ายที่เราต้องทำก็คือการกินนั่นเองค่ะทุกคน อันที่มัน rare ที่สุดเลยนะคะทุกคน ต่อไปนะคะ ตาแก้มมาเลยมาเลย วันนี้แก้มนะคะ จะคีบอะไรอันแรก
เอาเป็นผักบุ้งค่ะเอาน้ำนิดนึง
ค่ะค่ะ ค่ะ
นี่ค่ะ เก็บด้วย
แต่ว่าเรารู้สึกว่าวัตถุดิบพวกนี้นะคะ มันรู้สึกว่า มันขาดอะไรไปแล้วก็จืดชืดมากๆเลย แต่ถ้าเรามี item อะไรอีกสักอย่างหนึ่งเนี่ยมันต้อง perfect แน่ๆเลย
แต่ว่าเรายังมี
มีอะไรอ่ะ
ผักกรอบอีกนะคะ
อ๋อใช่ค่ะทุกคนเรามีผักกรอบงั้นเราจะใช้ผักกรอบของเราให้มีประโยชน์ค่ะบีบเลย
อ่ะแกะเลยแกะเลยแกะเลย
แกะเลยนะคะทุกคนผักกรอบของเราสีแดงสดนะคะ
อืม
สีแดงสดมากๆเลยค่ะทุกคนงั้นเดี๋ยวเรามากินกันเลยค่ะ
ก็จะมากินเริ่มหนึ่งสองสาม
มาเลยค่ะผักกรอบค่ะ
นะคะ
โอ้โห
นี่ค่ะ ขอดูไฟ
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ชั่วโมงเช้าสาย
แล้วก็มีที่พักพิงแล้วก็มีอย่างเนี้ย เรายังมีหมอนมีเดียมของเราค่ะ ที่เราไม่ต้องไปหาจากไหนค่ะ เพราะมันคือ item rare ของเรา เราสามารถนอนหมอนด้วยนะคะทุกคน
นี่ มีสองอ่ะ
โอ้หมอนของเรานี่มีทั้งหมดสองใบโดยที่เราไม่ต้องซื้อเลยค่ะ ทุกคนหมอนนี่คือนุ่มมากเลยค่ะ ทุกคน ชอบมากเลย ปิดเลย
เอานานๆเลยพี่นี่จะทำอะไร
นะคะชอบมาก แล้วนอกจากนี้นะคะ เรายังมีผักกรอบที่เป็นบุฟเฟ่ด้วยค่ะทุกคน แต่ว่าแบบว่าไม่ต้องเสียเงินเลยเพราะว่ามันคือธรรมชาติ
มี นี่ น้ำซุปคนละฝั่งเลยนะคะ
ฝั่งนี้
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเช้าสายก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนไหน รักเธอคนนี้
ค่ะเราทำเตียงนอนนะคะทุกคน
ลองนอนดูนะ
เราจะให้แก้มนะคะ นอนคนแรก
สบายอ่ะ
เป็นไงอ่ะจริงเหรอสบายจริงไหม
นี่นอนแล้ว
โอ้ สบายมาก อือหือ ตอนนี้นะคะ เหมือนว่าจะหลับปุ๋ยแล้วค่ะเพราะที่นอนสบายมาก
สบายมากมันไม่หักเลยเว้ย
จริงอ่ะ
นุ่มด้วย มันเป็นเตียงแบบจริงๆเลยอ่ะ แล้วคือนี้ ถ้ามีอีกนิดนึงก็คือจริง
มันคือทู in วัน นะคะ เพราะว่ามันสามารถเป็นโซฟาได้ด้วย แล้วก็เป็นที่นอนได้ด้วยค่ะ
ปิดเลย
ทุกคนมันถึงช่วงเวลาสำคัญแล้วก็คือตาเราจะได้นอนที่นอนมีเดียมแรนี้กันนะคะทุกคน
มันก็จะเป็นแบบ
แบบนี้เลย เดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเตียง ดี ไอ วาย กับเตียงที่บ้านของเราเนี่ย อันไหนมันจะสบายกว่ากัน เฮ้ยทุกคนคือโฟมข้างล่างมันคือโฟมนะคะคือไม่หักเลยค่ะเพราะว่ามันดีมากเฮ้ยสบายอ่ะ
สบายใช่ไหม
สบายมากเลยค่ะทุกคนจะบอกว่าวันนี้คือ enjoy มากเลยค่ะเพราะว่าเรามีที่นอนสบายๆมีอาหารอร่อยแล้วก็สบายกว่าที่บ้านมากเลยค่ะปิด
และ
อู้เป็นโซฟาได้ด้วยอุ้ยและแล้วก็เกิดเหตุการณ์ไม่คาดฝันคือคนเตียงหัก
โอ๊ย ไม่หักอยู่แล้วหักอยู่แล้วหักอยู่แล้ว หัก หลับแล้วตอนนี้นะคะเขาได้หลับกันแล้วนะคะทุกคน โอ้ก็ละเมินด้วยนะคะอุ๊ยตื่นได้แล้วเดี๋ยวเราทำภารกิจกัน
ทำภารกิจเหรอ
ภารกิจคือ
ภารกิจแรกคืออะไรอ่ะ
ตีเสาให้ครบห้ารอบห้าเสา
ตีเสาให้ครบห้าเสางั้นเราไปเริ่มกันเลยค่ะ
ใช่ ไป ไปกันค่ะ
ทุกคนเดี๋ยวเรามาเริ่มภารกิจแรกเลยนะคะ ภารกิจของเราก็คือตีเสาให้ครบทั้งหมดห้าเสานะคะทุกคน
ตีเสา นี่ นี่ค่ะคือที่นอนที่เรานอนอยู่หน้าบ้าน
ภารกิจแรกของเราก็คือตีเสาให้ครบห้าเสานะคะ ทุกคนเดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะตีครบทั้งหมดห้าเสาไหมแล้วภารกิจของแก้มคืออะไรมาดู เฮ้ยดีเราแก้มเฮ้ยดีเราแก้ม เราจะตีเสานี้ได้นะคะ ได้แล้วหนึ่ง
เดี๋ยวเดี๋ยวเราจะช่วยตีคนถือคนถือมาค่ะ หนึ่งสองสามสี่ห้าครบแล้วนะคะ
ทุกคนคะเราทำภารกิจที่หนึ่งเสร็จแล้วค่ะเดี๋ยวไปดูกันว่าแก้มเนี่ยจะได้ทำภารกิจอะไรจะบอกว่าภารกิจของแก้มนะคะยากมากเลย
มาหนึ่งสองสามของหนูนะคะคือภารกิจการถูรถเพื่อนค่ะถูรถคนนะคะทั้งหมด สามคันค่ะมาเริ่มกันเลยค่ะ เงียบๆก่อนนะคะ ทำความสะอาดไปให้เขาด้วยค่ะ คันที่สองอาจจะอยู่บ้านคนนิดนึงนะคะ
คันที่สองแล้ว คันนี้เลยเหรอ คันนี้มันเกินไปไหม
คันที่สาม
ขับไปคันที่สามแล้ว คันที่สี่ เฮียเขาได้
คันจะเป็นรถกระบะสีดำของใครก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะ
ดีฮะ
พวกเรานะคะ ถ่ายโฟกัสค่ะ
อุ้ยน้องเป็นแมงแมงเขาควายนะ
สองตัวด้วยจ้ะ
น้องมีทั้งหมดสองตัวนะคะทุกคน
เดี๋ยวเรา เราจะพาน้องกลับบ้านกันค่ะ ไป
ไปของเธอเสร็จหรือยังเธอถึงจะกลับบ้านเอาแมงเขาควายนะโอเค
เสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะพาน้องเนี่ย มาอยู่ในบ้าน เออนี่
บ้านนี้นะคะบอกว่าอบอุ่นมากอบอวลไปด้วยความรัก
บ้านน้องเนี่ย สามารถคนละฝั่งกันได้นะ จะได้ไม่ทะเลาะกันนะจ๊ะลูก
นี่มันหม้อข้าวแล้วนะ
ไปนางตรงนี้นะคะ เราก็จะใส่เลยตัวหนึ่งอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยว
น้องครูดิ้นไม่หยุดเลยค่ะน้องไม่ชอบไปจับนะไปเร็วใส่
ให้น้องอยู่กันคนละครึ่ง
บ้านน้องเสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะเดี๋ยวเราน้องเข้ามาย้ายในบ้านกัน น้องคือน่ารักจุมมุบมากเลยนะน้องในบ้านของน้องแล้วค่ะ
อืมเอาไปอยู่ไกลๆหน่อยนะ
ไปเอาไปย้ายไปอยู่ไกลๆนะ
จริงจังเลยนะคะหนึ่งนะ
โอ้ย
มาเดี๋ยวน้องไปนี่โอ้ยไปปลุกเจนนี่นอนยังเนี่ย
ทุกคนคะเราไปทำภารกิจทั้งตีเสาทั้งรูปรถมาแล้วตั้งสองภารกิจวันนี้เหนื่อยมากเลยค่ะทุกคนถ้างั้นตอนนี้ค่ะถึงเวลานอนแล้วเราขอตัวไปนอนกันนะคะทุกคน
แล้วพี่นี่ก็หลับเลย ตอนนี้ก็หลับเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็ ปิดกล้องเลยนะคะ อืมเจนนี่ ฉันมีฝันว่าให้ทำภารกิจอีกสองภารกิจนะ
สองภารกิจแสดงว่าเราต้องแยกย้ายไปทำภารกิจนะคะทุกคนแต่ว่าภารกิจเนี่ยคืออะไร
เอ่อก็คือหนึ่งคือลูดต้น ต้นไม้ยมนะคะสามก้าน
ลูดต้นมะยมสามก้านค่ะแล้วก็อีกหนึ่งภารกิจ
ของหนูนะคะก็เป็น เดี๋ยวปิดก่อนเดี๋ยวนี้นะคะคือเด็ดผักบุ้งทั้งหมดสิบค่ะ
สิบเลยเหรอ
ใช่ค่ะ
มันจะเยอะไปไหมขอสาม
ท่านเดี๋ยวเราไปไม่ไม่หาห้า
ขอสาม้ ค่ะคนห้าก็ห้าไปทำภารกิจกันเลยค่ะไปดูภารกิจของแก้มก่อน
ไป ไปเลยค่ะ บ๊ายบายนะจ๊ะลูก ไม่ต้องใส่รองเท้าไปเดี๋ยวไปภารกิจของเรากันเดี๋ยวเดี๋ยว เพราะมันต้องเป็นบ้านคนค่ะทุกคน เราขอเอาอันนี้ไปนะ เพื่อจะได้ปิดบังหน้านะคะทุกคน ช่วงนี้เราต้องทำอันนี้ให้เป็นประโยชน์มากเลยค่ะ อย่าถ่ายเร็วอย่า มาเริ่มกันเลยค่ะ
ไป
ตามมายังคะ
ภารกิจช่วงย่องเบาเข้าบ้านเอาไม่ใช่
ทำเลยค่ะ ทำเลยค่ะ ผมใช้กันลึงลังเนาะ <laughs> เสร็จแล้วค่ะ
ภารกิจแก้มก็เสร็จไปแล้วนะคะ อีกหนึ่งภารกิจลูดต้นมะยมทั้งหมดห้าก้านนะคะทุกคน
แต่เราเอามาเผื่อเอาไว้
น้องอย่าไปตรงนั้น เสร็จแล้วภารกิจ
มาดูภารกิจเจนนี่กันค่ะ อยากเห็นหน้าตัวเองแบบเป็นยังไงวะ
สวย เร็วเร็วเร็วตามพี่นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวอยากเห็นหน้าตัวเองอ่ะ ครับเลย
ทุกคนคะเมื่อกี้นะคะ แก้มนะคะ เอาหมวกมาลูดผมแต่เราไม่ทำนะคะเพราะเราต้องมาทำภารกิจของเราไง อ้าว
<laughs>
มาทุกคน
เจ้าของบ้านมาค่ะ
แก้มตัวตีนเนี่ย
<laughs> ไปกันค่ะ
เลยค่ะ
บอกเขาแน่นะคะ ตัวเดียวนะคะ เขาออกมาแล้วค่ะ ยังไม่ถึงอ่ะห้าใบค่ะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ เสร็จแล้วนะคะ
คนคะเสร็จแล้วค่ะภารกิจที่สอง
มาเดี๋ยวเรามานับกันค่ะ หนึ่ง สอง สามสี่ห้าหก
ครบแล้วครบแล้วคุณ
สิบกว่าใบเลยนะคะ
ไป ไปมาเสร็จแล้วภารกิจที่สองทำไงต่อภารกิจก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะทุกคน
ภารกิจของของแถมของเจนนี่นะคะเป็นภาร
ของแถมอีกเหรอ
ภารกิจคือทำตัวให้เหมือนกับเจ้าของรถคันนี้ค่ะ ทำเป็นแบบ ทำแบบ เอิ่ม ทำเป็นว่าอุ๊ย รถฉันอะไรประมาณนั้นนะคะ
อ๋อภารกิจนี้นะคะง่ายมากค่ะเพราะว่าทำบ่อยอ่ะไม่ใช่
เริ่มค่ะ
ไม่ต้องมามองเยอะนะคะ ไม่มีเงินก็ไม่ต้องซื้อค่ะ
รถ บี เอ็มป้ายแดง
มีเพื่อนนะ
เอ้ย ป้ายขาวค่ะ ป้ายกรุงเทพเนาะ
มีเอ็มนะ เนี่ยเขาด่าเขา เนี่ยมาแก้ภารกิจที่อะไรแก้มยัง
เจ้าของรถคือคันคนนี้ค่ะ
ไม่ใช่
เดี๋ยวเรามาเปิดประตูกันค่ะ
โอ้ยยาแก้วเขาด่า บ้าได้ไง
เดี๋ยวฉันเป็นเจ้าของบ้านนะคะ จะ
เล่นไม่รู้เรื่อง
ทำแบบนี้ นี่ค่ะ ทุกคนดูนะคะ
ไม่
เปิดได้แล้วค่ะ
มา เกมเอาตัวรอดสำหรับภารกิจทั้งหมดสี่ถึงห้าภารกิจของเราก็จบลงไปแล้วนะคะทุกคนเป็นไงบ้างถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe
subscribe ได้นะคะ
ให้เราด้วยนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
สองสาม
ตอนนี้นะคะเราจะจบคลิปเพียงนี้ แต่มาอาบลาน้องควายเราก่อนนะคะ ชื่อว่าคิตตี้กับบาร์บี้นะคะ มาค่ะ นี่ค่ะ นี่น้องคิตตี้น้องบาร์บี้นะคะ มาอาบลาน้องด้วย เออ มามองฉันค่ะ bye bye เดี๋ยวจะ warp ขึ้นไปข้างบนพี่เอาหน้าจอขึ้นหน่อยหนึ่งสองสามปูอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe และกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งให้คลิปนี้ด้วยนะคะ bye bye
อากู
ก็ไม่คิดเพื่อใจให้คนนั้น